สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับ Excel ใน EP นี้นะคะ เราจะมาแชร์เทคนิคและก็ฝึกทำไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยโจทย์ในรอบนี้ก็คือเราต้องการที่จะรวมข้อมูลแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้อง manual นะคะ เราจะรวมข้อมูลแบบอัตโนมัติ โดยโจทย์เราจะมีข้อมูลอยู่ที่ตาราง 3 ตารางด้วยกัน และเราจะเขียนคำสั่งในการอัปเดตข้อมูลแบบอัตโนมัติเข้าไปนะคะต่อกัน จากนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเกิดขึ้นที่ตารางใดตารางหนึ่ง ข้อมูลจะต้องวิ่งมาอัตโนมัติที่ไฟล์ที่เราทำการรวมนั่นเองนะคะ วิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูตามตัวอย่างและทำไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เรามาดูชุดข้อมูลของเราก่อนทั้ง 3 ตารางตรงนี้นะคะ เราจะมีคอลัมน์ตามช่วงข้อมูลที่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้แบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราต้องการเอามารวมไว้ที่เซลล์นี้นะคะ เซลล์ B 20 V 30นะคะ โดยใช้คำสั่ง filter VSTACK นะคะ จากนั้นเราก็ทำการเลือกช่วงข้อมูลที่เราต้องการที่จะเอามารวมแบบนี้นะคะ โดยคำสั่งนะคะหลาย ๆ ท่านคงเคยคุ้นชินกับมันหรือบางท่านยังไม่เคยใช้นะคะ ก็คือเท่ากับ filter และก็วงเล็บแล้วก็ VSTACK ตามด้วยช่วงข้อมูลที่เราต้องการเอานำมาต่อกันนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็คอมมาแล้วก็เพิ่มคำสั่ง VSTACK เพื่อเช็คค่าว่างในแต่ละคอลัมน์ ตอนนี้ตามตัวอย่างเราจะเลือกคลุมข้อมูลจังหวัด เพื่อเช็คค่าว่างนั่นเองนะคะ โดยเราจะเลือกเฉพาะข้อมูลที่ไม่มีค่าว่าง จากนั้นกด enter หนึ่งครั้ง ข้อมูลก็จะถูกนำมารวมกันและ อันนี้คืองานในเรื่องของการรวมข้อมูลเสร็จแล้ว แต่ที่เหลือเราต้องเช็คค่ะว่า แล้วถ้ามีการเพิ่มข้อมูลหรือว่ามีการอัปเดตข้อมูลเนี่ย ข้อมูลมันจะอัปเดตให้เราอัตโนมัติไหมนะคะ โดยตัวอย่างนี้เราจะมาเพิ่มข้อมูลที่ ช่วงข้อมูลที่คอลัมน์ B นะคะ ที่เซลล์ B 21เราจะเพิ่มข้อมูลขึ้นไป ซึ่งตามโจทย์ของเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเพิ่ม ข้อมูลเข้าไปนะคะ ข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ที่เราเอามารวมกันเนี่ย มันก็ต้องเพิ่มให้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องทำการ Copy นะคะ แบบนี้ ซึ่งอพอเราเพิ่มเข้าไป1 row แบบนี้นะคะ row B 21ปรากฏว่าข้อมูลมันก็ยังไม่ทำการ insert ให้ตามที่เราต้องการ เพราะอะไรคะ เพราะว่าช่วงข้อมูลที่เราทำการเขียนสูตรขึ้นมานั้นนะคะ เราคุมแค่ถึงที่ B 20เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพอมันมีข้อมูลเพิ่มขึ้นที่ B 21มันก็เลยไม่ทำการ Active ให้ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านนะคะ เผื่อไว้นะคะ เผื่อไว้ก็คือคลุมช่วงข้อมูลเผื่อไว้ว่าเราจะมีการเพิ่มข้อมูลประมาณไหนนะคะ อันนี้เป็น case study นะคะ ในชีวิตจริงเราอาจจะแยกกันอยู่คนละไฟล์คนละชีตแล้วก็ข้อมูลไม่ต่อกันยาวๆ เราก็สามารถที่จะเลือกช่วงข้อมูลเผื่อไว้เลยได้นะคะ ยกตัวอย่างในตัวอย่างนี้นะคะ ให้ทุกท่านลองนะคะ ถ้าท่านไหนที่ ใช้ไฟล์เดียวกันก็ลอง โดยวิธีการว่าเราจะเลือกช่วงข้อมูลสักประมาณให้มันคุมอยู่สักประมาณที่ D 22นะคะ ช่วงคอลัมน์ H ก็ปล่อยให้มันเพิ่มสักประมาณสัก2 row เพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูว่าโอเค ถ้ามีการเพิ่มข้อมูลเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะทำการ อัปเดตข้อมูลให้เราหรือไม่นะคะ ก็เนี่ยลองเพิ่มช่วงข้อมูลแบบนี้ขึ้นไปนะคะ สูตรก็จะเป็นตามนี้นะคะ โอเค เมื่อเราเพิ่มเรียบร้อยแล้ว เรามาลอง test กันอีกรอบหนึ่งนะคะ กด enter หนึ่งครั้ง สังเกตไหมคะว่าข้อมูลเมื่อกี้ที่ต่อเข้าไปค่ะคำว่าจังหวัดต่อไปล่ะ มันก็จะมีการเพิ่มให้และที่สำคัญเมื่อมีการอัปเดตข้อมูลเปลี่ยนแล้วนะคะ เป็น B ละ ข้อมูลก็ถูก insert แล้วก็เปลี่ยนให้อัปเดตแบบนี้ทันทีเลย โดยที่เราไม่ต้องมา manual insert row แล้วก็ copy ข้อมูลมาวางด้วยมือของเราเองนะคะ จะเป็นการเสียเวลานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น trick และก็วิธีการซึ่งในโจทย์ในชีวิตจริงของเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้ เพียงแต่ให้เรารู้หลักการว่าโอเค มันสามารถที่จะใช้คำสั่ง filter VSTACK พวกนี้นะคะ ในการที่จะทำการรวมข้อมูล เอามาไว้ที่จุดเดียวกัน เราจะอาจจะเป็น new sheet ใหม่หรือ new file ใหม่เลยก็ได้นะคะ ก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ และเมื่อมีการอัปเดตข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตข้อมูลเดิม หรือมีการเพิ่มแถวใหม่เกิดขึ้น อยู่ในช่วงข้อมูลที่เราเลือกเนี่ย มันก็จะทำการอัปเดตข้อมูลให้เราโดยอัตโนมัติ ก็จะเป็นการช่วยประหยัดเวลานะคะสำหรับทุกท่านที่ต้องทำงานซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องของการต่อชุดข้อมูลแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อยากให้เราลองฝึกเอาไปใช้งานดูมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับการใช้ สูตรหรือว่า formula ตรงนี้นะคะ ก็ลองฝึกมือดูแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะคะ จะแชร์ trick และก็เทคนิคต่างๆต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ